กัมพูชายังถูกจัดให้เป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ร่วมกับอีก 3 ประเทศอาเซียนอย่างลาว เมียนมา และติมอร์เลสเต จากรายงานประเทศด้อยพัฒนาประจำปี 2023 โดยอังค์แทด
เกิดอะไรขึ้นกับประเทศลาวและประเทศกัมพูชา อัปเดตล่าสุด เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวนุ คนเก่าคนเดิมพี่น้อง พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะครับเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวนุได้ลงคลิปไปเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง ซึ่งว่าคลิปนั้นก็คือเงินเดือนของประเทศลาวเนาะพี่น้อง ก็ค่อนข้างว่าต่ำ ต่ำหลาย เห็นคนไทยคอมเมนต์เนาะพี่น้อง หลายๆคนก็ว่า โอ้โห อยู่ได้ยังไงเนาะ เงินเดือนแค่นี้หั้นนะ ก็คือต้องได้อดทนเนาะพี่น้อง ต้องได้อดทน ต้องได้ประหยัด แล้วก็กินอาหารที่ค่อนข้างว่าตามที่เฮาหาได้เนาะ ตามธรรมชาตินั่นนี่ แล้วก็มื้อนี้เนาะพี่น้อง ตามที่หัวข้อบ่าวนุได้เกริ่นไว้เนาะว่าเป็นหยังประเทศลาวจึงว่ากับประเทศกัมพูชาพี่น้อง จึงว่าด้อยพัฒนาเนาะ จึงแบบเป็นประเทศที่ฝืดก็ว่าได้เนาะ ในเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันก็ค่อนข้างว่าเงินเฟ้อหนักพี่น้อง เศรษฐกิจค่อนข้างว่าฝืดเนาะ ซึ่งว่าก็คือเฮาเห็นนำกันแหละพี่น้องว่าตั้งแต่โควิดมาเนาะ โควิดปี 2019 ตั้งแต่หั้นมาก็เริ่ม เศรษฐกิจก็เริ่มแย่เนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นน้ำมันแพงเนาะ แล้วก็อาหารการกินก็แพง อาหารขาดตลาดนั่นนี่ หรือว่าเฮ็ดให้ผลกระทบหลายๆอย่างเนาะครับ ก็คือมื้อนี้เนาะ ช่องทางไทยแลนด์เดอะเวิลด์พี่น้อง เพิ่นให้ข้อมูลประมาณเกี่ยวกับว่าประเทศลาวกับกัมพูชาแบบค่อนข้างว่าวิกฤตหนักเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งคลิปนำกันพี่น้องว่าเนื้อหาจะเป็นจั่งใดเนาะ ก่อนอื่นบ่าวนุก็ต้องขอขอบคุณเนาะ คลิปทางช่องไทยแลนด์เดอะเวิลด์พี่น้อง สามารถไปรับชมรับฟังคลิปต้นฉบับได้เนาะ เดี๋ยวบ่าวนุจะฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์พี่น้อง เพื่อเป็นข้อมูลอ้างอิงเนาะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้จะมีเนื้อหาจั่งใดเนาะ เป็นหยังจึงว่าประเทศลาวกับกัมพูชาจึงว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างว่าหนักสุดเนาะพี่น้อง เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดนั่นเอง เดี๋ยวไปหาไปชมนำกันก่อนพี่น้อง ว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาอย่างไรครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปพี่น้องฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อซัพพอร์ตหรือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้บ่าวนุเด้อพี่น้อง และที่สำคัญเนาะ เพื่อการซัพพอร์ตหรือว่าให้ค่าขนมก็คือการเบิ่งโฆษณาเด้อครับพี่น้อง เพื่อมีรายได้จากการทำคลิป เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง ว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาอย่างไรครับ ไปติดตามเบิ่งนำกันเลย Let's go.
ที่ชาวกัมพูชามักจะนำเสนอตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ไปพร้อมๆ กับการนำเสนออัตลักษณ์ของประเทศตัวเอง ที่ล้วนแต่เป็นผลงานที่ได้รับอิทธิพลมาจากไทยแทบทั้งสิ้น แต่นั่นไม่ได้มีความหมายใดๆ หากการพัฒนาในด้านทรัพยากรมนุษย์ยังไม่สามารถไปถึงในจุดที่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในระดับสากลได้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา กัมพูชายังถูกจัดให้เป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ร่วมกับอีก 3 ประเทศอาเซียนอย่างลาว เมียนมา และติมอร์เลสเต จากรายงานประเทศด้อยพัฒนาประจำปี 2023 โดยอังค์แทด หน่วยงานในสังกัดขององค์การสหประชาชาติ ในช่วงหลายปีหลัง รัฐบาลเขมรมีนโยบายฝักใฝ่จีนอย่างชัดเจน โดยหวังว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของมหาอำนาจจากเอเชียรายนี้จะช่วยนำพากัมพูชาให้เติบโตตามไปด้วย นั่นจึงเป็นที่มาของการยกสัมปทานและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ในการทำธุรกิจให้กับนายทุนจีน อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรียกว่าเอาใจรัฐบาลจีนแบบเทหมดหน้าตัก อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีเงินทุนไหลเข้าประเทศอย่างมากมาย แต่ความเป็นอยู่ของประชาชนกลับไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่คิด นอกจากนั้นแล้ว ตัวเลขต่างๆทางเศรษฐกิจไม่ได้เติบโตเป็นสัดส่วนตามเงินลงทุนที่หลั่งไหลเข้ามา ส่วนสำคัญที่ทำให้เป็นเช่นนั้น ก็คือการคอร์รัปชันที่มีอย่างกว้างขวางและอย่างรากลึกในกลุ่มผู้มีอำนาจของประเทศ และการไหลกลับของเงินทุนจีนจากธุรกิจศูนย์เหรียญและธุรกิจสีเทา สิ่งเหล่านี้ได้ถูกสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนอีกครั้ง เมื่ออังถัดหน่วยงานในสังกัดขององค์การสหประชาชาติ ได้ประกาศรายชื่อประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดในโลก 46 ประเทศ โดยในย่านอาเซียนมี 4 ประเทศที่เข้าข่าย ได้แก่ กัมพูชา ลาว เมียนมา และติมอร์เลสเต สำหรับเมียนมาแล้ว การที่มีสงครามกลางเมืองมาโดยตลอด โดยเฉพาะในช่วง 2 ปีหลัง และการที่ไม่ได้รับการยอมรับจากประเทศอื่นๆ ส่วนใหญ่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศต้องบอบช้ำ ส่งผลโดยตรงกับการพัฒนาประเทศ ในขณะที่ติมอร์เลสเตยังถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหม่ และมีจำนวนประชากรเพียง 1.3 ล้านคน ทำให้อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควร กว่าที่ทุกอย่างจะลงตัว แต่สำหรับกัมพูชาและลาว ที่ได้รับเงินลงทุนจากมหาอำนาจอย่างจีนเป็นอย่างมากในช่วง 10 ปีหลัง การที่ยังเป็น 2 ประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก จึงเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ การแบ่งกลุ่มระดับการพัฒนาประเทศขององค์การสหประชาชาติ มีจุดประสงค์ก็เพื่อใช้ในการพิจารณาให้สิทธิพิเศษกับประเทศเหล่านี้ ในการรับความช่วยเหลือทั่วไป การเข้าถึงตลาดการค้า ความช่วยเหลือพิเศษในด้านเทคนิค และการเพิ่มความสามารถในด้านเทคโนโลยี โดยประเทศด้อยพัฒนาทั้ง 46 ประเทศ มาจากทวีปแอฟริกา 33 ประเทศ เอเชีย 9 ประเทศ คาริบเบียน 1 ประเทศ และแปซิฟิก 3 ประเทศ ซึ่งประเทศในเอเชียทั้ง 9 ประเทศ ได้แก่ อัฟกานิสถาน บังคลาเทศ ภูฏาน กัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา เนปาล ติมอร์เลสเต และเยเมน การจัดทำรายชื่อกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาเหล่านี้ จะมีการประเมินในทุก 3 ปี โดยคณะกรรมการนโยบายการพัฒนา หรือ CDP ซึ่งเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญอิสระที่ขึ้นตรงต่อสภาเศรษฐกิจและสังคมขององค์การสหประชาชาติ โดย CDP จะเป็นผู้พิจารณาและทำรายงานประเทศที่เข้าข่าย หรือประเทศที่พ้นสภาพตามเงื่อนไขให้กับสภาดังกล่าว โดยใช้หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. หลักเกณฑ์ด้านรายได้ที่ใช้ประเมินในรอบ 3 ปี จากรายได้ประชาชาติต่อหัว หรือ GNI per capita ในสกุลเงินเหรียญสหรัฐ โดยประเทศหนึ่งๆจะเข้าข่าย หากมีรายได้ไม่เกิน 1,088 เหรียญสหรัฐต่อปี และจะพ้นสภาพหากมีรายได้ตั้งแต่ 1,306 เหรียญสหรัฐต่อปีขึ้นไป 2. ดัชนีด้านทรัพยากรมนุษย์ หรือ HAI ที่ประกอบด้วย 2 หลักเกณฑ์ย่อย ได้แก่ ดัชนีสุขภาพ และดัชนีการศึกษา โดยดัชนีสุขภาพถูกแบ่งย่อยลงไปอีก ในเรื่องอัตราการเสียชีวิตที่อายุต่ำกว่า 5 ปี อัตราส่วนของการเสียชีวิตของมารดา และโอกาสเสี่ยงกับภาวะแคระแกรน ในขณะที่ดัชนีการศึกษาประกอบไปด้วย อัตราการสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมต้น อัตราการรู้หนังสือของวัยผู้ใหญ่ ดัชนีความเท่าเทียมกันทางเพศสำหรับผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมต้น ทั้ง 6 หลักเกณฑ์ย่อยได้ถูกแปลงไปเป็นตัวบ่งชี้ที่ใช้สำหรับระเบียบวิธีในการสำรวจที่มีการให้น้ำหนักของแต่ละหลักเกณฑ์เท่าๆกัน ระดับที่ใช้ตัดสินว่าเข้าข่ายหรือพ้นสภาพ มีคะแนนอยู่ที่ 60 หรือต่ำกว่า และ 66 หรือสูงกว่า ตามลำดับ 3. ดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ประกอบไปด้วย 2 หลักเกณฑ์ย่อย คือดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจ และดัชนีความเปราะบางทางสิ่งแวดล้อม ในส่วนของดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจมี 4 หลักเกณฑ์ย่อยได้แก่ 1. ขนาดของภาคเกษตรกรรม การป่าไม้ และการประมง ในด้านผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ 2. การอยู่ห่างไกล และการมีที่ตั้งที่ไม่มีทางออกทะเล 3. การเน้นส่งออกสินค้า และ 4. ความไม่มีเสถียรภาพในการส่งออกสินค้าและบริการ สำหรับความเปราะบางทางสิ่งแวดล้อมมี 4 หลักเกณฑ์ย่อยเช่นกัน คือ 1. ขนาดของประชากรในเขตชายฝั่งที่ลุ่ม 2. ขนาดของประชากรที่อาศัยอยู่บนพื้นที่แห้งหรือไม่ติดทะเล 3. ความไม่มีเสถียรภาพในการผลิตสินค้าทางการเกษตร และ 4. การเป็นเหยื่อของภัยพิบัติ ทั้ง 8 หลักเกณฑ์ย่อยได้ถูกแปลงไปเป็นตัวบ่งชี้ที่ใช้สำหรับระเบียบวิธีในการสำรวจที่มีการให้น้ำหนักของแต่ละหลักเกณฑ์เท่าๆกัน ระดับที่ใช้ตัดสินว่าเข้าข่ายหรือพ้นสภาพ มีคะแนนอยู่ที่ 32 หรือต่ำกว่า และ 36 หรือสูงกว่า ตามลำดับ ทุกประเทศกำลังพัฒนาจะถูกพิจารณาในทุก 3 ปี โดยใช้หลักเกณฑ์ดังกล่าว หากประเทศใดที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในโลกมาก่อน แต่เข้าข่ายพร้อมกันทั้ง 3 ข้อ ในการพิจารณาครั้งนั้นๆ ประเทศที่ว่าอาจจะถูกลดชั้นให้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มได้ แต่การถูกพิจารณาให้อยู่ในกลุ่ม จะต้องได้รับการยินยอมจากประเทศนั้นๆด้วย และจะมีผลทันทีหลังจากที่ประชุมใหญ่ รับทราบถึงคำแนะนำของคณะกรรมการพิจารณา สำหรับการพ้นสภาพนั้น ประเทศที่เคยอยู่ในกลุ่ม จะต้องผ่านเกณฑ์อย่างน้อย 2 ข้อ ในรอบการพิจารณา 3 ปี 2 ครั้งติดต่อกัน ส่วนประเทศที่มีความเปราะบางมาก หรือมีทรัพยากรมนุษย์ในระดับต่ำ จะพ้นสภาพก็ต่อเมื่อผ่านเกณฑ์ 2 ข้อที่เหลือ ด้วยคะแนนที่สูงมากพอ สำหรับโอกาสของประเทศในเอเชียที่จะหลุดพ้นจากสภาพของการเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก มีดังนี้ ภูฏาน ประเทศแห่งนี้จะพ้นสภาพจากกลุ่มในวันที่ 13 ธันวาคมที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่สปป.ลาว บังคลาเทศ และเนปาล เคยถูกเสนอชื่อให้มีการพ้นสภาพจากกลุ่มในปี 2021 แต่พอเจอกับวิกฤตโควิด-19 ทางสภาชุดใหญ่แนะนำให้ขยายระยะเวลาการเตรียมความพร้อมออกไปอีก 5 ปี เพื่อให้มีการเฝ้าดูผลกระทบที่จะตามมา ในขณะที่ปีเดียวกัน กัมพูชาผ่านเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อเป็นครั้งแรก ซึ่งจะต้องมีการพิจารณาอีกครั้งในปี 2024 ซึ่งถ้าหากสามารถผ่านเกณฑ์ได้เป็นครั้งที่ 2 ก็อาจจะได้รับการพิจารณาให้พ้นสภาพจากกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในโลก ในส่วนของเมียนมาและติมอร์เลสเต คณะกรรมการเลื่อนการพิจารณาไปเป็นปี 2024 ซึ่งครบรอบ 3 ปีของการพิจารณาครั้งต่อไป ในส่วนของผลกระทบจากการถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในโลกของกัมพูชานั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการสร้างภาพจำของความยากจน อาชญากรรม และความล้าหลังให้กับชาวกัมพูชา นั่นอาจจะนำไปสู่การที่มีแนวคิดในการพยายามสร้างภาพลักษณ์ของประเทศที่มีความเจริญในทางวัตถุ และความรุ่งเรืองในอดีต ผ่านทางวัฒนธรรม ประเพณีในรูปแบบต่างๆ แต่ด้วยการที่กัมพูชาไม่มีวัฒนธรรมของตัวเองมาตั้งแต่ยุคหลังสมัยพระนครหรือนครวัด แต่กลับได้รับการถ่ายทอดมาจากสยาม การหยิบฉวยเอาสิ่งต่างๆจากไทยจึงสามารถทำได้ง่ายที่สุด และยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของกัมพูชาให้สูงขึ้นในสายตาชาวโลก ไม่ต่างไปจากวิธีการของเกาหลีใต้ที่เคยทำกับญี่ปุ่นมาก่อน เพียงแต่ระดับของความสามารถของประชาชนของเกาหลีใต้และกัมพูชาต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำให้การลอกเลียนแบบเป็นการนำไปใช้ใหม่ โดยที่ไม่มีการดัดแปลงหรือสร้างมูลค่าเพิ่มแต่อย่างใด แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้ช่วยทำให้กัมพูชาหลุดพ้นสภาพของการเป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก ในการจัดอันดับครั้งล่าสุดไปได้
เอาละครับพี่น้องเนาะ ได้เบิ่งได้ชมคลิปนำกันแล้วเป็นจั่งใดแหน่ ก็คือตามที่เพิ่นให้ข้อมูลเนาะครับ มีอยู่สี่ประเทศหลักๆเนาะพี่น้อง ที่ค่อนข้างว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างว่าด้อยพัฒนาที่สุดในโลกเนาะ ก็คือมีอยู่ประเทศติมอร์เนาะครับ ติมอร์เลสเต แล้วก็เมียนมา ลาว กัมพูชาเนาะ ถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างว่าด้อยพัฒนาที่สุด แต่ว่าติมอร์เนาะพี่น้อง เป็นประเทศใหม่เนาะ ที่ค่อนข้างว่ามีประชากรน้อยสุดเนาะ มีอยู่ 1 ล้านกว่าคน แล้วก็เมียนมาก็คือมีสงครามกลางเมือง เบิ่งปี 2 ปีหลังเนาะพี่น้อง แต่ว่าลาวกับกัมพูชาก็คือหนักสุดเนาะพี่น้อง หนักสุดทางด้านเศรษฐกิจก็คือเงินอ่อนค่าเนาะ ประเทศลาวก็คือเงินอ่อนค่าที่แบบเงินเฟ้อหนักเนาะ เศรษฐกิจค่อนข้างว่าฝืด อาหารการกินแพงเนาะพี่น้อง ค่าครองชีพค่อนข้างว่าสูงเนาะ ค่าครองชีพสูง ค่าแรงก็ถูกพี่น้อง จึงเฮ็ดให้ โอ้โห ประชากรในลาวเฮาค่อนข้างว่าหลายคนเนาะ จึงแบบแบกภาระหนัก ก็คือต้องได้ดิ้นรนเนาะพี่น้อง ได้ดิ้นรน เงินมันเฟ้อขึ้นเนาะ มันก็เฮ็ดให้เศรษฐกิจบ้านเฮามันค่อนข้างว่าฝืดหนักเนาะ ตั้งแต่เริ่มโควิดมาเนาะ ก็เฮ็ดให้คนลาวเฮาค่อนข้างว่าลำบากหลายพี่น้องเอ้ย บางคนก็ โอ้ น้ำตาไหลไปตามๆ กันเนาะพี่น้อง เศรษฐกิจบ้านเฮาค่อนข้างว่าฝืดหนัก หลายๆ คนเนาะ ก็มุ่งหน้าไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง เห็นแบบ เห็นหมู่เพื่อนนำกันนี่แหละ เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง อยู่ปากเซนั่นนี่ก็ว่าเฮ็ดไร่ส่ำพอกิน แต่ว่าบ่มีเงินเก็บนั่นนี่ ก็ออกเวียกเนาะครับ เดินทางไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ อันนี้คือเรื่องจริงพี่น้อง ค่อนข้างว่าฝืดหนัก และก็หลายๆ เนาะครับ ร้านอาหารอยู่ประเทศลาวเฮาก็เปิดรับสมัครพนักงานอันนี้ก็บ่มีคนมาเฮ็ดเวียกนำพี่น้องเอ้ย บ่มีพนักงานเนาะ ก็จึงแบบ เพราะว่ามันเฮ็ดไปมันก็ส่ำนั้นแหละพี่น้อง บ่ได้อันนั้น บ่มีเงินเก็บหั้นนะ จึงแบบ โอ้ หลายๆ คนก็ต้องได้ดิ้นรนกันต่อไปเนาะครับ เพื่อปากท้องนั่นเอง เอาละครับพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เด้อครับ คลิปนี้เนาะ ก็ตามที่เนื้อหาต่างๆ ที่ว่าเพิ่นให้ข้อมูลนั่นแหละพี่น้อง ตามที่เรื่องราวต่างๆ เนาะ ที่ว่าทางเฟซหรือว่าทางช่องยูทูบ Thailand and the World เนาะ ให้ข้อมูลต่างๆ นานาครับ ก็ประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง ถ้าว่าคลิปนี้เนาะ ผิดพลาดประการใด กราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเนาะ ที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ และที่สำคัญเพื่อการซัพพอร์ตบ่าวนุไปในโตก็คือฝากเบิ่งโฆษณาเด้อครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นรายได้เสริมเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย